สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊เอ๋นะคะ จ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะมารีวิวนะคะ รุ่นนี้เลยรุ่นที่อยู่ด้านหลังจ๊ะเอ๋เนี่ยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้จ๊ะเอ๋ได้ทำการแปลงโฉมอะไรให้เขากันบ้างนะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของเราก็เปลี่ยนเป็นในตัวกระจังหน้าที่เป็นตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ที่เป็นตัวสีแดงตัดด้วยสีดำนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟจิ๋ว สาม จุดนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัว ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ เราก็ติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัวสกู๊ปด้านหน้านั่นเองนะคะ สกู๊ปจะเป็นแบบ two-tone นั่นเอง เป็นดำด้านแล้วก็ตัวสัตว์เป็นตัวม้ามัดแต่งนั่นเองนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ตัวรูปสัตว์นี่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ จะเป็นตัวแรดหรือว่าตัวกระทิงก็ได้ค่ะ มาชมในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะคะ ตัวกันชนด้านหน้าของเรานะคะ ถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกอันนี้ก็คือรุ่นนี้จะให้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟตัดหมอกที่เป็นโครเมียมนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านล่างก็จะมีในเรื่องของตัวหูลากให้ด้วยนะคะ มาหนึ่งห่วงนั่นเองนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นมีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นไฟ C-Cam ด้วยนะ ทรง C-Cam แล้วก็ยังติดตั้งเพิ่มความสวยงามให้กับตัวไฟก็คือใส่ในเรื่องของตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างของเราก็ทำการแปลงในเรื่องของตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กต้องบอกว่าเป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตัวนี้ขอบ ยี่สิบ ยก สอง นิ้วนะคะ หน้าหลังยก สอง นะคะ แล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของตัวปีกนกนะคะ ตัวนี้จะเป็นปีกนกของออปชั่นนั่นเองมาพร้อมกับตัวกันโคลงนะคะ อันนี้เราก็ติดกันโคลงให้ด้วย ล้อแม็กลายนี้นะคะ เป็นลายยอดนิยมเลยนะคะ เป็นลายแม็กสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ หน้ายางตัวนี้จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ เป็นยางของ ซูแม็ก เป็นยาง เอ ที นั่นเองนะ มาชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างของเราก็ติดในเรื่องของตัวลายสติกเกอร์ที่เป็นลายสัตว์โคนไปถึงทางด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ ตรงกระจกหูช้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวมือจับประตูตัวนี้จะเป็นมือจับสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมที่ติดตั้งให้ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวกันรอยให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ฟิล์มของเรานะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกรุ่นใหม่เลยนะคะ ที่ติดตั้งให้กับคันนี้รับประกันอยู่ที่ สิบ ปีนั่นเองนะคะ แล้วก็ติดในเรื่องของตัวกันสาดทั้งหมดสี่บานให้เลยนะคะ ในส่วนของตัวราวหลังคาอันนี้คือติดตั้งเพิ่มนะคะ ลูกค้าติดตั้งเพิ่ม ไม่แนะนำให้เอาของไปวางหรือรัดเชือกรัดนะคะ เพราะว่าตัวนี้ติดตั้งเพื่อความสวยงามนั่นนั่นเองนะคะ ไม่ได้แบบว่าเอามาใช้งานเนาะ แล้วก็รุ่นนี้ยังมีในเรื่องของตัวบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ ตัวบันได ข้างก็คือมีมากับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวตัวด้านหลังกันบ้างนะคะ ที่เราอัปเกรดตัวไฟให้กับเขานะคะ รุ่นนี้ไฟเดิมจะเป็นไฟโปรอ่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แต่เราอัปเกรดมาเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้นั่นเองนะคะ เป็นทรงเดียวกันกับตัวรุ่น Wildtrak แล้วก็ Raptor นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝา อ่าฝาท้ายกระบะนะคะ เราก็ยังอัปเกรดติดตั้งในเรื่องของตัวกาบข้อฝาท้ายให้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะมีลูกเล่นสีเป็นแบบสีดำตัดด้วยสีแดงนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวนี้รุ่นนี้นะคะ เอ็กซ์ แอล เอส จะมีกล้องถอยมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเลย ในส่วนของตัวอักษรอะคริลิกที่เราปั๊มมานะคะ ตัวนี้เราติดตั้งเป็น เพิ่มในเรื่องของตัวอักษรอะคริลิกให้กับลูกค้าที่เป็นสีดำนะคะ สีลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ก็จะมีมาให้แล้วนะคะ มีมาให้กับตัวรถเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม แต่ถ้าลูกค้าอยากจะแปลงเป็นชุดเหล็กก็ได้นะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลย ตัวนี้ยังมีในเรื่องของตัวไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ก็ยังติดตั้งมาในเรื่องของตัวบันไดเหยียบด้านข้างนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ ในส่วนของตัวภายในนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะจะให้มาที่หน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถใช้เป็น Apple CarPlay นะคะ ก็คือจะมี Google Map นะคะ ขึ้นหน้าจอให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นเกียร์ ออโต้ หก สปีดให้นั่นเองนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าจะมีหน้าจอขนาด แปด นิ้วนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้พวงมาลัยไฟฟ้าของเรา ก็ยังมีในเรื่องของปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวปุ่มนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการเปิดตั้งแบบตั้งระบบไฟนะคะ จะให้เป็นออโต้ก็ได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ก็ยังมีความสามารถ เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะคะ เราก็ยังมีมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัว แอร์แบ็กทั้งหมด หก ลูกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส ก็มีมาให้นะคะ แล้วก็ระบบ อี บี ดี อี เอส พี นะคะ แล้วก็ อาร์ โอ เอ็ม อาร์ โอ เอ็ม ก็คือป้องกันในเรื่องของการพลิกคว่ำนั่นเอง แล้วก็ระบบ ที เอช ซี นะคะ ตัวนี้ป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นดิสหน้าดัมหลังนะคะ รุ่นนี้จะเป็นระบบเบรกดิสหน้าดัมหลังนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีติดตั้งให้กับทุกรุ่นที่เป็นตัวตระกูล Next Gen เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นนี้นะต้องบอกว่ามีทั้งหมดห้าสีให้เลือกนั่นเองนะคะห้าสีให้เลือกมีสีดำนะคะที่ตัวนี้ที่แต่งแบบนี้นะคะแล้วก็สีขาวสีเทาสีบรอนซ์เงินและก็สีน้ำเงินเลยนะคะสีที่เจ๊เอกกล่าวมานี้ก็คือขายดีทุกสีเลยนะคะ อยากจะแปลงแบบไหนอยากจะมีมีแบบอยู่ในใจก็สามารถแคปหน้าจอส่งมาให้เจ๊เอ๋ได้เลยนะคะในส่วนของเรื่องโปรโมชั่นนะคะเจ๊เอ๋ต้องบอกว่าเจ๊เอ๋จัดโปรอยู่ที่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึงสี่ปีเลยทีเดียวนะคะ อ่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ๊เอ๋พร้อมแต่งให้ด้วยนะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรเข้ามาหาเจ๊เอ๋เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองนะคะก่อนจบคลิปนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊เอ๋ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด